คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะมากันที่สายคุณ เจ อาร์ ครับ คุณ เจ อาร์ มาพร้อมกับเรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยซนที่รวมตัวกันไปตกปลายามค่ำคืน จนได้เจอกับเหตุการณ์ชวนขนลุก เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก สามสิบ ปีที่ผ่านมา คุณ เจ อาร์ มาพร้อมกับเรื่องปักเบ็ดที่ทุ่งนาครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กัน เป็นสายที่สามในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ คุณ เจ อาร์ คุณเจอาร์
สวัสดีครับพี่
อ่าคุณเจอาร์
สวัสดีครับ
ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อ่าชลบุรีครับผม
อยู่ที่จังหวัดชลบุรี คุณเจอาร์กับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับเนี่ย
อ่าครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เอ่อย้อนหลังครับพี่ YouTube
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ
ครับผม
มาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยครับ คุณ เจ อาร์ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ออกไปปักเบ็ดตอนกลางคืน อ่า แล้วก็ตอนเช้าไปกู้เบ็ด
<laughs>
กลางคืนก็จะได้พวกปลาช่อนอะไรพวกนี้ติดมา
โอเค ใช่เลย
เออ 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 เหตุการณ์นี้คุณ เจ อาร์ กับเพื่อนไปเจออะไรมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
อ่าฮะ ครับก็
ครับ
เดี๋ยวผมขอออกตัวก่อนนะพี่ว่าขอเป็นเรื่องเล่านะ
ครับ ฮะ
ก็
คือยัง คือยังไงนะ
ว่าเป็นเรื่องเล่าของ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อ่า
อ่าฮะแล้ว
ครับ
แล้วผมจะแทนตัวเองเป็น หนึ่งในตัวละครนั้น
อ๋อ โอเค เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าในหมู่บ้านนั้น แล้วตัวของคุณ เจ อาร์ นำมาเล่าต่อถูกไหมครับ
โอเคครับ
อ่ะ เอา โอ โอเคครับผม
<laughs>
ครับ
ก็คือผมจะเล่าเป็นตัวผมเลย
ได้เลยครับ
อ่าฮะ ก็คือ เหตุเกิด ประมาณปีสามห้าสามหก
อืม
ประมาณสามสิบปีที่แล้ว
ครับ
ครับพี่ตอนนั้นผมอยู่ปห้าเนาะ
อ่า
ก็ชีวิต ประจำวันของเด็กชนบทนะพี่ตามบ้านนอกก็ ก็หลังจากเลิกเรียนกลับบ้านปุ๊บก็ไปเล่นกันตามภาษาเด็กใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็แต่ถ้ากลุ่มผมเนี่ยก็มันก็จะมีอยู่ กิจกรรมนี้แหละก็คือการไปปักเบ็ด
ครับ อืม
ก็คือพอเลิกเรียนเสร็จปุ๊บ ก็นัดกันไปปักเบ็ด
ครับ อืม
ก็ มีวันหนึ่งตอนเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ย ก็คือเรานัดกันแล้วกับเพื่อน
ครับ
ว่าจะไปปักเบ็ดก็คือพอกลับบ้านปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็อย่างแรกเลยก็ไปหาเหยื่อ
ครับ
เหยื่อใส่เบ็ดนี่ก็คือไส้เดือนนะพี่
อืม อืม
สมัยก่อนนะเนาะ
ครับ
แค่เดินไปหลังบ้านเนี่ย ก็ขุดดินเนี่ยก็เจอแล้ว
อืม
ไส้เดือนเต็มเลย
ครับ
เก็บใส่กระป๋อง เตรียมจะไปปักเบ็ดกันเตรียมเบ็ดเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ วันนั้นน่ะคือผมนัดกับเพื่อนกันไว้แล้วก็จะมีเพื่อนสองคนก็คือเจ้าขอนกับเจ้าวา
อืม
ก็รวมกับผมด้วยก็เป็นสามคนก็วันนั้นเราไปกันสามคน
ครับ
ผมกับเจ้าผมกับเจ้าขอนเนี่ยจะอยู่ห้องเดียวกันตอนนั้นคืออยู่ป
อืม
ห้า
ครับ
ส่วนเจ้าวาเนี่ยจะอยู่ป สี่เป็นรุ่นน้อง
อืม
ปกติเนี่ยคือเราไปเที่ยว ไปกันบ่อยครับเรากันสามคน
อืมอืม ครับ
พอเตรียมของเสร็จเนี่ย ผมก็ ต้องรอเพื่อนก่อนเพราะว่า
อืม
บ้านผมเนี่ย จะอยู่ด้านนอกสุดของหมู่บ้านเลย
ครับ
พอเจ้าวากับเจ้าขอนเนี่ยมันเตรียมของเสร็จเนี่ย
อา
มันก็จะต้องเดินออกจากหมู่บ้านมา
อา
แล้วก็มาเจอผมเป็นคนสุดท้าย
ครับ
ครับก็ จะออกไปทุ่งนากัน
อืม
อพอเจ้าขอนกับเจ้าวามาเจอกันปุ๊บ
ครับ
เราก็เดินออกไปกัน
อืม
แต่ ผมจะขออธิบาย เขาเรียกว่า
ครับ
ขั้นตอนเนี่ยหน่อยนึงเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
อืม
แล้วก็เป็นลำดับลำดับเหตุการณ์
ครับ
ก็คือเวลาเราไปปักเบ็ดเนี่ยครับพี่
อืม
ก็คือ ตอนเย็นก่อนค่ำ
อืม
เราก็จะไปปักเบ็ดกันเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วพอ ปักปักเบ็ดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อา
ก่อนมืด
ครับ
เราก็จะกลับบ้านก่อนใช่ไหมพี่
ครับ
ก็คือไปปักไว้แล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็มากินข้าวเย็นอาบน้ำอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
พอ ค่ำประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มไม่เกินไม่เกินสองทุ่มเราก็จะออกไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
รอบเนี้ยเราก็จะต้องมี มีไฟไฟหม้อแบต ไฟส่องกบอะครับ
ครับ
อ่าที่เราจะไปส่องเพราะว่ามันมืดแล้ว
อืม
แล้วก็ไปดูเบ็ดกัน
ครับ
รอบเนี้ยเรา ก็ไปดูเบ็ดมันจะมีอยู่สองกรณีครับรอบเนี้ยคือ
อืมอืม
ถ้าไปดูเบ็ด ถ้าเป็น วันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
อืม
เราจะไม่กลับบ้าน
อืม
คือเราจะอยู่เฝ้ากันทั้งคืนเลย
อือๆๆๆ
อ่าฮะก็คือพรุ่งนี้ไม่มีเรียนอะไรประมาณเนี้ย
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเราจะดูกันแค่สองสามรอบแล้วเราก็จะกลับบ้านมา
ครับ
สี่ห้าทุ่ม
อืม
แล้วก็ตื่นเช้าตีสี่ตีห้าไปเก็บเบ็ดกลับ
ครับ
อ่าฮะ คือวันนั้นเนี่ย พอเราไปปักเบ็ดกัน
อ่า
รอบรอบแรกนะพี่
ครับ
รอบ รอบหัวค่ำเลย ก็ผมก็ไปกันสามคน
อืม
เราก็แบ่งกันเลยว่ามีคันนายาวๆนะพี่ก็ไม่ออกมีคันนายาวๆเราก็แบ่งกันผมผมไปฝั่งซ้าย
อืม ครับ
เจ้าขอนตรงกลาง เจ้าว่าฝั่งขวา
อ่า
ก็ไล่ปักกันไป
ครับ
ปักกันไป ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็คือ คันนามันก็ซ้ายขวาใช่ไหมพี่ก็ปักซ้ายทีขวาที
อ่าอ่า ครับ
กันเลื่อนไปห้าเมตรสิบเมตรก็ซ้ายทีขวาที
อืม
แล้วพอปักเสร็จ ก็ก่อนจะค่ำอ่ะ พอเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็ขากลับเราก็เดินกลับมาทางเดิม
ครับ
ก็ดูเบ็ดว่าเออจะจะมีติดบ้างไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็กลับมาถึงบ้านครับ พอมาถึงบ้านเราก็มากินข้าวเย็นอาบน้ำแล้วก็รอเวลา
อืม ครับ
ผม อ่าสมัยเด็กอะ
อืม
ก็คือเล่น ก็คือเวลาไปเรียนก็มีพักเที่ยงเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
อ่ามันก็เพลีย
อ่า
พอเพลียปุ๊บหลับ
อ๋อ
ที่ท่าไหนไม่รู้นอนหลับ
ครับ
นอนหลับแล้ว ตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงเรียก
อ่า
อย่างเพื่อนเรียก พอเสียงเรียกปุ๊บเรา สะดุ้งตื่นเราได้ยินเสียงเราจำได้ว่าเพื่อนเรียก
ครับ
ไอ้ขอนเรียก เราก็รีบ กุลีกุจอรีบพูดเฮ้ยนึกได้เราไปปักเบ็ดไว้นี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืม ครับ
ก็รีบ ก็รีบลงมาจากบ้าน
อืม
รีบหาไฟหาถุงพลาสติกอะไร ก็คือ อุปกรณ์ที่จะไป
อืม
ดูเบ็ดนะฮะ
ครับครับ
กว่าจะหาครบทุกอย่างอะวิ่งออกมาหน้าบ้าน
อ่า
ไม่เจอใคร
อ่า เพื่อนที่มาเรียกไม่อยู่
เออผมก็คิด ไม่ไม่เห็นใครแล้ว
อืมอืมอืม
เราก็คิดว่าเอ้าสงสัยมันรอนาน
เออไปก่อน
มันคงไปกันก่อนแล้วอ่าใช่
เออเออเออ
ผมก็เลย กึ่งเดินกึ่งวิ่งรีบตามเพื่อนไป
อ่า อ่าอ่า
ตอนอ่าพอพอตามเพื่อนไปเนี่ยหน้าทางเข้าหมู่บ้านผมเนี่ย
ครับ
คือคือบ้านผมเนี่ยจะอยู่ท้ายสุดแล้วใช่ไหมครับคือทางเข้าออกหมู่บ้าน
อืม
มันจะมีซุ้มประตูเป็นเป็นซุ้มไม้อะครับ
ครับ
เอ่อถ้า คล้ายๆซุ้มวัดนะพี่แต่ว่ามันเป็นทำด้วยไม้
อืม
ซุ้มประตูวัดอะใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นซุ้มประตูหมู่บ้าน
ครับ
แล้วมันจะทำด้วยไม้
อ่าอ่าอ่า
เป็นพวกไม้ไผ่ไม้อะไรแล้วก็ติดป้ายหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยค
จ้ะ
รับผมก็ พอวิ่งผ่านซุ้มปุ๊บผมก็ตกใจเลย
อ่า
มันมีคน อยู่ในเงามืดอยู่หลังซุ้มอ่ะ
อ่า
ผมก็หันไปมองเอ้าไอ้ขอน
อ่า
ไอ้ขอนมันนั่งแอบอยู่ตรงซุ้ม
ครับ อืม
ผมก็เลยถามว่า เอ้า มึงมานั่งทำอะไรตรงนี้
อ่าอ่า
ผมก็เลย ก็เหมือนว่าเจอเพื่อนแล้วจะไปต่อผมก็เลยถามเอ้าแล้วไอ้วาล่ะ
ครับ
ไอ้ขอนมันก็บอกว่า ไอ้วา มันมาดูเบ็ดจนมันกลับบ้านไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวแต่มึงกับกูนี่แหละที่ไม่ได้ดู
ครับ
เออก่อนออกมาจากบ้านเนี่ย คือผมดูนาฬิกา
อ่า อ่า
ตอนนั้นมันสามทุ่มกว่าแล้ว
ครับ
อ่าซึ่งปกติที่เราจะไปดูเบ็ดรอบสองเนี่ยเราต้องไปกันประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่ม
สองทุ่ม อืมอืม
อืมแสดงว่าคือผมนอนหลับจนเพลิน
ครับ
จนไอ้ขอนมาเรียก
อ่า
ใช่พี่ พอไปเจอ ไอ้ขอนอย่างนั้น ตอนแรกก็ตกใจอยู่แต่พอมันบอกว่า
อ่า
เออ ไอ้ว้าน่ะมันไม่ดูเบ็ดจนกลับไปแล้วเดี๋ยวแต่มึงกับกูนี่แหละ
ครับ เออเออ
ก็เลยก็เลยเดินต่อไป
อืม
กับสองคน
ครับ
ไอ้ที่ที่เราปักเบ็ดไว้เนี่ยมันก็เป็นทุ่งนาที่อยู่ติดหมู่บ้านนะครับมันไม่ได้ไกล
เป็นคันนาอ่า ครับ
อ่าใช่
อืม
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจอยู่ก็คือ
อืม
ไอ้ขอนเนี่ย มันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย
ไม่มีอุปกรณ์เอาไปเก็บปลาเลย
ไม่มีไฟหม้อแบตอะไรก็ไม่มี
เออเออ เออ ครับ
ผมก็เลยถามเอ้า แล้วมึงไม่มีไฟมามึงมองเห็นเหรอ
เออ
แล้วมันก็บอกว่าวันนี้เดือนหงาย
อ่า
พระจันทร์เต็มดวง
ครับ
มองเห็น
อืม
มองเห็นอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ไปต่อเอ้าไปไปไปกัน
อืม
ก็ พอไปถึงทุ่งนาที่เราปักเบ็ดไว้ครับเราก็
ครับ
แยกย้ายกัน คือวันนั้นนะผมจำได้เลยว่า ผมได้ปลาเยอะมาก
อืม
ก็คือคันเบ็ดที่ผมไปปักเนี่ยประมาณห้าสิบคันได้
ครับ อืม
สี่ห้าคันเนี่ยผมต้องได้ตัวหนึ่งอย่างวันนั้นนะ
อืมอืม
มันมันทำให้ผมดีใจแล้วก็ไม่สนใจอะไรเลย
ครับ
ผมก็ก้มหน้าก้มตาดูเบ็ด
อืม
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมนั่งเปลี่ยนเหยื่อใช่ไหมพี่พอ
ครับ
คือเราได้ปลาปุ๊บเราก็เอาจะเบ็ดเอาเอาปลาใส่
แล้วก็ใส่เหยื่อใหม่
ถุงผมไม่ได้มีข้อง อ่าใช่แล้วก็ก้มหน้าก้มตาดูว่ามีคนเดินมา
อืมอืม อืมอืม
ตุ๊บตับตุ๊บตับมา
อืม
ในใจผมอะคิดว่าเป็นในขอน
ครับ
คือจะ ไม่รู้แหละแต่คือเราไปกันสองคนไง
อ่าอ่า
ผมก็คิดว่าต้องไปในขอนแน่ๆแหละ
ครับ
พอเปลี่ยนเหยื่อเสร็จปุ๊บผมก็ หันขึ้นไปมองไฟแบตก็ส่องไปหน้า
อ่า
ไปที่หน้าคนที่เดินมา
อ่า
ส่องปุ๊บกลายเป็นพี่ขาม
พี่ขาม
ใช่
อ่า
พี่ขามเป็นพี่ชายเจ้าขอน
อ่าอ่า
ตอนนั้นผมก็ ผมถามว่า
อ่า
อ้าวพี่ขามพี่ถามมาครับอะไรครับ
อืมมาไง
พี่ขามก็ตอบ กูมาดูเบ็ดให้ไอ้ขอน
อ่า
ไอ้ขอนมันนอนหลับมันไม่มา
อ้าว
ผมงงนะ
อ๋ออ๋อ
แต่ในตอนนั้นเนี่ยพี่อารมณ์ผมอะ อารมณ์ผมมันตื่นเต้นกับการได้ปลาเยอะ
ครับ
แล้ว ไม่ไม่ได้สนใจคำตอบพี่ขามเลย
เออเออก็คือดีใจกับการได้ปลาช่อนเยอะไง
พี่ขามตอบว่า เออฮะ
เออ
พี่ขามตอบมาดูปลามาดูเบ็ดให้ไอ้ขอน
เออเออ
ไอ้ขอนมันไม่มามันหลับ
ครับ
แค่นั้นแหละแล้วพี่ขามก็เดินผ่านไปเลย
เออไม่ได้เอ๊ะกับคำพูดพี่เขา
ไม่เลย
อืมอืม
ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้เอะใจไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ครับ ครับ
แล้วผมก็ดูเบ็ดต่อ
อ่า
จนดูเบ็ดไปจนถึงใกล้จะใกล้จะหมดแล้วประมาณสิบยี่สิบเมตรสุดท้าย
ครับ
ก็ ก็คือปลายปลายทางของเราอ่ะ
อืม
มันจะมีเถียงนาอยู่ที่เวลาเรา
อืม
ปักเบ็ดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปนั่งพักกัน
ครับ
ผมในตอนที่ผมเดินเดินแล้วก่อนก้มดูเบ็ดเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่ามีคนคนนึงนั่งอยู่ที่เถียงนา
อ่า
อ่าผมก็คิดว่าไอ้ขอนแน่ๆแหละก็
อืม
มากันสองคนเนาะ พอดูเบ็ดสุดท้ายเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปที่เถียงนาก็เป็นเจ้าขอน
อ่า ครับ
นั่งอยู่
อ่า
ความรู้สึกแรกที่ผมเห็นเพื่อนเนี่ย
อ่า
ผมคิดว่ามันต้องไม่ได้ปลา
อ่า
มันต้องไม่ได้ปลาแน่ๆเลยเพราะมันนั่งหน้านิ่งไม่ทักไม่ทาย
ครับ
ก้มหน้า คือผมมองผมมองดูรอบๆขอนอ่ะไม่มีถุงปลาไม่มีไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ว่ามันได้ปลา
อืม ครับ
ก็คือมันจะมีอยู่ธรรมเนียมหนึ่งเวลาพวกเราไปปักเบ็ดอ่ะพี่เวลาคนนึงได้คนนึงไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
คนที่ได้ปลา ก็คือจะแบ่งให้คนที่ไม่ได้
ต้องแบ่งอืมอืม
อ่ามันเป็นการแสดงน้ำใจแบ่งปลาให้คนที่ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
โดยปกติเนี่ยเจ้าขอนเนี่ยจะเป็นคนแบ่งให้เพื่อนเพราะมันชอบได้เยอะ
อืม อืม
ผมเนี่ยคนนึงเนี่ยที่ <coughs> เจ้าขอนมันชอบแบ่งให้บ่อยๆ
ครับ
แต่วันเนี้ย ผมอะได้เยอะ
อืม
เราเห็นไอ้ขอนมัน ไม่พูดไม่จาผมก็เลยถามมัน วันนี้มึงไม่ได้เหรอ
อืม
เอาถุงมาเดี๋ยวกูแบ่งให้
เออ
วันนี้กูได้เยอะ แล้ว กูจะกลับแล้วกูง่วง
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่เจ้าขอนกับ นั่งนิ่งแล้วก็ตอบไม่เป็นไรกูไม่เอาหรอก
อืม
เดี๋ยวกูจะรอดูอีกสักรอบนึง
อืม
มึงกลับก่อนเลย
ครับ
มันว่าอย่างนี้นะ
ครับ
พี่เชื่อไหมผมทิ้งเพื่อนเลย
อ่า
ด้วยความง่วงอะพี่แล้วก็ได้ปลาเยอะ
อ่า ได้ปลากลับบ้านนอนแล้วไม่เอาแล้ว
เออผม เออไม่เอาแล้วง่วงด้วย
อ่า มึงจะมึงจะนั่งเฝ้าเรื่องมึงกลับดีกว่า
เออ
อ่า
ใช่ตอนนั้นมันคิดไม่รู้มันคิดอย่างนั้นจริงๆคือด้วยความง่วงแล้วก็ได้ปลาเยอะเราปกติอะเราได้สามสี่ตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอะ
ครับ ครับครับ
แต่วันนั้นได้สิบกว่าตัว
อืม
แต่ว่าผมก็ทิ้งหม้อแบตไว้ให้เพื่อนนะ
อ่า
ทิ้งไฟหม้อแบตไว้ให้เพื่อนแล้วบอกเออแล้วกูกลับก่อนแล้ว
ครับ
ผมก็เดินกลับบ้านเลย
อืม
ถือถุงปลาผมเอาถุงปลาใส่ถุงพลาสติกไม่มีไม่ได้ใส่ข้องนะ
ครับ
ไม่ได้เอาข้อง มาถึงบ้านผมกำลังจะเข้าบ้านยังไม่ได้เปิดประตูบ้านเลยเสียง
อา
มีเสียงมาข้างหลัง
อา
ไปไหนมา
อา
ผม ยังไม่ทันตอบผมก็หันกลับไป เห็นเจ้าขอนไหม
อา
เป็นแม่ผม
อา
แม่ก็ พอหันไปว่าเป็นแม่พูดผมก็เลยบอก
ครับ
ผมไปดูเบ็ดมา ไอ้ขอนมันยังไม่กลับมันอยู่ทุ่งนานู่น
อา
แล้วก็ ก็มองไปตรงถนนหน้าบ้านก็มีคนเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่เลย
อาๆ ๆๆอา
แต่ผมแต่ผม ตอนนั้นนะนะตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นใครมั่งแต่ว่ามีคนกลุ่มใหญ่เดินมา
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็หันไปบอกคนกลุ่มนั้นน่ะ ไอ้ขอนมันอยู่ทุ่งนาตีนหมู่บ้านนู่น
อา
อะไรประมาณนี้
อา
คนกลุ่มนั้นก็วิ่งเข้ามาหาแม่มาถามแม่ถามผมมันยกใหญ่เลยว่า
ๆ ครับ
อะไรยังไง ผมก็บอกไปตามความจริงอ่ะผมไปดูเบ็ดกับขอนมาอะไรประมาณเนี้ย
อาอา
แล้ว คนกลุ่มนั้นอ่ะพอได้ยิน ก็คือพอรู้ความจากผมว่าเจอขอนที่ไหนปุ๊บเขาก็วิ่งกันไปที่ทุ่งนา
ครับ
ผมก็ถามแม่เอ้าแม่มีอะไร
อา
เป็นอะไรกัน แม่ก็บอกไปนอนเถอะดึกแล้ว
อา
อะไรประมาณนั้น
อา
แล้วแม่ก็เดินตามพวกเขาไปผมยังไม่ได้อวดแม่เลยว่าผมได้ปลามาเยอะ
ครับ เออ
เออผมได้ปลามาเพียบเลยอยากจะให้แม่ชมซะหน่อย
ครับ เออ
กลายเป็นผมต้องก็คือคืนนั้นผมก็นอน
ครับ
แล้ว ผมก็ได้มาฟังเรื่องราวในเช้าวันวัน
อืม
ก็เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ผมฟังจากแม่ด้วยแล้วก็เจ้าวาด้วย
ครับ
ที่ไปด้วยกัน
อา
ก็คือ หลังจากเราไปปักเบ็ดกันตอนหัวค่ำ
อา
พอเราปักเบ็ดเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านมากินข้าวเย็นใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็จะออกไปอีกรอบหนึ่ง เจ้าวาบ้านมันติดกับขอน มันก็ไปตามขอนก่อนคนแรก
ครับ
พอไปตามขอนปุ๊บเนี่ย ไอ้ขอนมันก็เหมือนผมอะพี่
อืม
นอนหลับ
นอนหลับอยู่
เมื่อกลางวันเตะบอลกันมา
อา ๆ
ไม่ตื่น
อา
พี่ขามได้ยินก็เลยบอกเอ้ยไอ้ขอนมันหลับ
อา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
อา อา
<coughs> พี่ขามก็เลยไปกับเจ้าวา
ๆ ครับ
แล้วก็มาเรียกผมทีเนี้ย คือผม ผมคือคนสุดท้ายที่เพื่อนจะมาเรียก
อา
ก็มาเรียกผม มาเรียกผมผมก็ไม่ตื่นเหมือนกันผมก็หลับ
ครับครับ
เออแม่ผมก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่ไปแล้วมั้ง มันเดินขึ้นไปนอนบนห้องแล้วมันหลับแล้ว
อา ๆ ๆ
เจ้าวากับพี่ขามอะก็เลยไปกันสองคน
พี่ขาม อืม
ใช่พี่ชาย
อืม ๆ อา
แล้วหลังจากนั้นน่ะ ไอ้ขอนมันดันตื่น
อา
ตื่นแล้วรู้เรื่องจากแม่ว่า มึงไม่ต้องไปแล้ว ไอ้ขามันไปดูแทนมึงแล้ว
อ่า
เออผมก็เลยไม่รู้ว่า ด้วยความที่เป็นพี่น้องไม่ยอมกันหรือว่า
ครับ
เบ็ดกูเบ็ดมึงมึงไปดูของกูได้ยังไงอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
อ่า อ่า
ผมก็ไม่รู้ความคิดของมันตอนนั้นอ่ะ
ครับ
มันรีบวิ่งตามออกไปที่นา
อ่า
แล้วก็ไปทะเลาะกับพี่ชาย
ครับ
มึงมาดูเบ็ดของกูทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
อารมณ์พี่ชายน้องชายครับ
ฮะ
แต่ไม่รู้มันดันเกิดอุบัติเหตุไงไม่รู้ว่า
อ่า
ยื้อยุดฉุดกระชากกันนี่ท่าไหนพี่ชายดันลื่น
อ่า
ลื่นคันนาแล้วก็
อ่า
ล้ม
อ่า
แล้วก็หัวไปกระแทกตอไม้ที่อยู่คันนา
อ่า อ่า เฮ้ย
แล้วก็สลบ
เฮ้ยอืม
ตอนนั้นน่ะ เจ้าขอนก็พอเห็นพี่ชายล้มปุ๊บสลบปุ๊บ
อ่า
ปลุกไม่ตื่น
อ่า
เรียกยังไงก็ไม่ตื่นก็ชวนเรียกไอ้วาไอ้วาช่วยแบกพี่กลับบ้านก็แบกไม่ไหว
อ่า อ่า
เพราะเด็กสองคนกับพี่ชายอ่ะ ไอ้ขอนก็เลยวิ่งกลับบ้านมามาเรียกคนที่บ้านให้วาเฝ้าพี่ชายไว้
ครับ ครับ ครับ
พอ ผู้ใหญ่เขาก็ มาดู สุดท้ายพา พี่ขามกลับไปถึงบ้านก็
อ่า
เสียชีวิตครับ
ตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขามตายเหรอ
ครับ
เออ
ก็คือพอเรียกผู้ใหญ่มาดูแล้วผู้ใหญ่พากลับบ้านแล้วก็ไปพาหมอในหมู่บ้านมาดูคือตอนแรกเขาสลบใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่สุดท้ายเป็นว่าตาย
ครับ
ก็คือช่วยไม่ทันแล้วเขาเสียชีวิตแล้ว
อ่า ครับ
ก็พอหลัง มีคนตายในหมู่บ้านก็เกิดเรื่องแบบชลมุนวุ่นวายอ่ะ
อืม ครับ
พาคนนู้นคนนี้มาดูศพนะครับปะลงปะเลออะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วอยู่ดีๆ ไอ้ขอนมันไม่ ไม่รู้มันนึกยังไงของมันอ่ะมันก็ออกมาแล้วก็มันก็มาเรียกผม
อ่า อ่า
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ตอนที่มันมาเรียกผมครับแล้วออกไปดูเบ็ดกันสองคน
อ่า อ่า
ก็คือก็คือเหตุการณ์ที่มันมาเรียกผมตอนที่ผมตื่นมานะครับ
อ่า อ่าคือหมายถึงว่าเขากลับมาเรียกรอบรอบสองเหรอ
ผมออกไปกับมัน ใช่ครับ
เขาออกไปแล้วรอบนึงแล้วก็ไปทำพี่ลื่น
เขาเขา
ไปทะเลาะกับพี่มาก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าพอทะเลาะกับพี่พี่ลื่นล้ม ขอนกลับมาบ้านเพื่อที่จะไปบอกที่บ้านว่าพี่ชายเขาล้ม
อืม
ชาวบ้าน
ไม่ใช่คืออ่าอ่าแล้วที่บ้านก็มาพาพี่ขามกลับบ้าน
อ่า อ่าก็ใช่ไง อ่า
ก็พอเป็นศพแล้วก็คือตายแล้ว
อ่า อ่าคืนนั้นพี่ขามตาย
แล้วอยู่ดีๆขอนก็หนีขอนก็หนีออกจากบ้านแล้วก็มาเรียกผม
อ่า อ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าที่มันมาเรียกผมเนี่ยจะไปดูเบ็ดหรืออะไร จนสุดท้ายคนที่บ้านต้องมาตามหามันเพราะว่ามันหายออกจากบ้าน
เก็ตแล้วเข้าใจแล้วเขามาเรียกปุ๊บแต่เขาไม่รอ เขาไม่รอคุณเจเจอาเขาไปก่อนถูกไหมคุณเจอาไปเจอเขาอีกทีหนึ่ง
มาเรียก ใช่มาเรียก มาเรียกแล้วก็ไป
คุณเจอาไปเจอเขาอีกทีหนึ่งคือตรงซุ้มประตูไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็คุยกับเขาเสร็จปุ๊บอะอะไรวะแล้วก็ไปไปหาปลา ไปหาปลาไปไปกู้เบ็ดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไปเจอพี่ขาม
อ่าฮะ
พี่ขามเดินมา
ครับ อืม
เราก็เลยตกใจว่าเอ้าพี่พี่มาได้ยังไงก็มาดูเบ็ดแทนน้อง พอดีน้องมันหลับอยู่ที่บ้านณตอนนั้นตัวของคุณเจอาไม่รู้ว่าพี่ขามมาตายไปแล้วเท่ากับว่าตอนที่เจอพี่ขามคือตอนที่เขาตายไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วคุณเจอาไล่กู้เบ็ดไปเรื่อยๆไปถึงไอ้กระท่อมปลายนาตรงนู้นเนี่ยปรากฏว่าไปเจอเพื่อนตัวเองกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นคือเขาไม่ได้เป็นไรหรอกแต่เขาน่าจะ กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาทำพี่ชายตาย
ผมไม่รู้จริงๆว่าตอนนั้นมันคิดอะไร
เออ เออ เฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวนะเนี่ย แล้วเรื่องนี้มันจบยังไงหมายถึงว่าหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นอ่ะพอเรามารู้เรื่องราวทั้งหมดตอนเช้าตัวของขอนเป็นไงอ่ะ
ก็ก็ซึมไปพักใหญ่แล้วก็ย้ายบ้านไปเลยครับ
เออ เฮ้ย
เขาย้ายไปอยู่บ้านพ่ออีกจังหวัดหนึ่ง
เออ เออ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เรียนด้วยกันแล้ว
เออ เออ เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย แล้วตัวของเราอ่ะยังออกไป ไปปักเบ็ดอีกไหมอ่ะ
เหมือนเดิมว่า
อืม
ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รู้สึกหมายถึงว่า ไม่ได้กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้รู้สึกถึงผีเลย
เออเออ
ไม่ได้รู้สึกถึงผีเลย
เพราะว่าตอนเจอพี่ขามในพื้นพี่ขามก็เป็นคนปกติถูกไหม
ปกติเลยครับใส่ชุด
เออเดินย่ำน้ำมา
กีฬาเดินถามมาใช่
เออ
ตอนนั้นเรา
อืม
หลังจากเกิดเรื่องอ่ะเราก็ไม่กล้าถามเพื่อนด้วยก็คือมันเป็นเหตุการณ์
อืมอืม
พี่ชายเสียเนาะ
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่เราไปเห็นเขากำลังนั่ง อึ้งอึ้งคุดคู้อยู่ตรงกระท่อมเนี่ยแสดงว่าคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละ
ใช่เราเราคิดว่าเขาไม่ได้ปลาไงตอนนั้น
เออเออ เออนะครับ
เราไม่รู้ว่าเขาไปหาปลาหรือเปล่าด้วยไม่รู้เขาเรียกเราไปทำไม
อืมผมว่าเขาคงจะหาใครสักคนหนึ่งไปไปเป็นเพื่อนแหละ ไปไปเป็นที่พึ่งคงจะ ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าเขาช็อกนะ กลับมาถึงบ้านคือมาบอกว่ามาบอกกับที่บ้านว่าพี่อ่ะลื่นล้ม แล้วที่บ้านไปเอามาปรากฏว่าพี่ตายเป็นใครใครก็ช็อกคุณเจอา
ครับ
เออเขาคงแบบเขาคงช็อกแหละก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเราอ่ะคือเพื่อนเพื่อนสนิทเขาอ่ะเขาเลยพยายามมาเรียกมีหน้าแหละเขาไปถึงไปทำลับๆล่อๆอยู่ตรงซุ้มประตูไม้ไผ่ตรงนั้น
อืม
เออ นะครับได้ครับคุณเจอานั่นคือเรื่องราวของการปักเบ็ดที่ทุ่งนานะเฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัว
ครับผม
เอ้ยขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมครับ
โอเคขอบพระคุณครับคุณเจอาครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
เฮ้ยเรื่องนี้เอาจริงๆ ถ้าลำดับเรื่องดีๆน่ากลัวเหมือนกันนะ มีเด็กคนหนึ่ง มีเพื่อนสองคนชอบไปปักเบ็ดกันเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับ วันดีคืนดีก็นัดกันไปปักเบ็ดตามปกติแหละ ปักเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่บ้านปรากฏว่าเหนื่อยก็เลยหลับไป สะดุ้งตื่นมาอีกทีนึงปรากฏว่ามีเสียงเพื่อนมาเรียก ให้ไปกู้เบ็ดแหละแต่ปรากฏว่าพอ ออกมาจากบ้านอ้าวเพื่อนไม่อยู่แล้วแสดงว่าเพื่อนไปก่อนก็เลยรีบตามไป พอเดินไปถึงไอ้ตรงประตูซุ้มหมู่บ้านนะครับไปเจอเพื่อนคนเนี้ยชื่อขอนเนี่ยไปยืนลับๆล่อๆทำอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้เลยถามเป็นอะไรทำไมต้องมายืนลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทั้งคู่ก็ไป หาปลา ไปกู้เบ็ดนะครับปรากฏว่าระหว่างที่กำลังกู้เบ็ดตัวของคุณ เจ อาร์ ได้ยินเสียงคนเดินมาย่ำน้ำจับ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 มาปรากฏว่าเป็นพี่ขามคือพี่ของเพื่อนคนนี้เดินมาก็งงเลยเอามาทำไมพี่ขามก็บอกว่ามาดูเบ็ดให้ให้น้องพอดีน้องอ่ะมันหลับอยู่ที่บ้านเอาก็เลย <laughs> อะไรวะก็เลยงงกันนะครับ เหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปตัวของคุณ เจ อาร์ ก็เก็บเบ็ดไปเรื่อยก็ไปเจอเพื่อนคนนี้ ไปยืนอยู่ ไปนั่งอยู่ไอ้ตรงท้ายเป็นกระท่อมท้ายนาแล้วก็เอ้าอะไรวะมันนั่งทำอะไรอยู่นี้อ๋อสงสัยไม่ได้ปลาคงเซ็งก็เลยแบ่งปลาที่ตัวเองหาได้เยอะคืนนั้นเนี่ยแบ่งไปกับเพื่อนนะครับแต่เพื่อนก็ดูเหมือนจะไม่เอาจะนั่งรออยู่ตรงนี้ก็เลยกลับบ้านมานอน กลับบ้านมอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าคุณแม่ถามว่าเห็นเพื่อนคนนี้หรือเปล่าชื่อขอนนะขอนหายไป แล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินมานะครับปรากฏว่าน่าจะเป็นญาติของขอนแหละ ตัวของคุณ เจ อาร์ ก็บอกว่าอ๋อขอนอยู่ที่ไอ้กระท่อมปลายนาตรงนั้นไปดูสิแล้วตัวเองก็ถูกไล่ขึ้นไปนอนเหตุการณ์มันจบตรงนั้น คุณ เจ อาร์ มารู้ความจริงตอนเช้าไอ้เมื่อคืนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือตัวของขอนน่ะไม่ได้ออกไปหาปลาตอนแรกหลับเหมือนกันปรากฏว่าเป็นพี่ชายของเขาเนี่ยไปกู้เบ็ดให้ ขอนตื่นขึ้นมากลางดึกปรากฏว่าโกรธฮะที่พี่ชายตัวเองเนี่ยไปแย่งเหมือนจะไปแย่งปลาก็เลยเดินไปที่ปักเบ็ดเอาไว้แล้วก็ไปทะเลาะกันปรากฏว่าพี่ชาย ผลักกันอีท่าไหนไม่รู้พี่ชายล้มลื่นแล้วก็สลบไปตัวเองตกใจมาเรียกญาติที่บ้านให้ไปดูพี่ชายปรากฏว่าพอญาติไปเอาพี่ชายกลับมาที่บ้านพี่ชายเสียชีวิต แล้วตัวของขอนน่ะไม่รู้จะทำยังไงคงช็อกอ่ะเลยมาเรียก ตัวของคุณ เจ อาร์ ไปที่ปักเบ็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่คุณเจอาเล่านะครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้าน รับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android